ให้หน่อย ถ้าตรงนั้นไม่ได้ยินไมค์ ช่วยพากว่าตอนนี้มีผู้ประสบเหตุเอาผมลืมไปนิดนึง
ของจราจร
จราจรใครที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปเจอ ชาวบ้านเอาใคร โอเค เดี๋ยวไปหาทำฟอร์มมารับสายก็ถือไม้แล้วก็ยืนพูดตรงข้างพิธีกรก็ได้ว่าที่นี่ก็รายงานตัวตาม step ภารกิจ
เดี๋ยวผมบรรยายช่วงที่ว่าดำเนินการการช่วยเหลือทั้งหมด
นะ
เขาก็ทำอะไรกันอยู่นะ
อ๋อพี่สวัสดิ์พูดนะอยู่คู่ไง แต่คนที่โทรอาจจะโทรคนยังไงเดี๋ยวเราไปไม่ถูกอะไรเงี้ย คือเวลาแสดงจริงเราอาจแสดงแบบไม่ครบอะ ช่วยบรรยายเสริมเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยได้ ก็สงสารประธานที่นั่งรอเราเพราะมันใช้ระยะเวลานานในการช่วย
แม่เชิญค่ะแม่เชิญค่ะแม่เชิญค่ะ
นะครับแล้วก็ท้ายก็จะเป็น เหตุที่มีน้ำมันหกไหลบนท้องถนน นะ งั้นเป็นตัวเองแสดงเป็นผู้พบเหตุแล้วกัน แล้วตัวเองโทร นะวันนี้ให้เป็นนักแสดงมา
แยกสีให้เลยไหมคะหรือว่า ให้น้องมาเริ่มก่อน แยกสีให้เลยว่าไอ้ที่เกิดเหตุมีสีอะไรบ้าง แล้วก็ขอสนับสนุนรถกี่คันหรือว่าเราไม่ต้องระบุว่ารถกี่คัน
น้องประเมินคนไข้มาเดี๋ยวพี่เราประเมินให้ทีว่า ต้องใช้รถอะไรบ้างกี่คัน
ขอเชิญน้องๆครับตอนนี้เราจะเริ่มพิธีการครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณชาวนรังนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นคุณบุษราชนสงครามนะคะเราเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสจากบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจำกัดสาขาชุมพรนะคะซ้อมแผนอุบัติเหตุทางถนนในวันนี้นะคะก็คือว่าที่มาที่ไปของนะคะแล้วก็ทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่านะคะก็คือสามารถ ติดต่อที่บริษัทกลางได้นะคะ
นะคะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรตินะคะไม่ว่าจะเป็นจากมณฑลทหารบกที่ 44 ของเรา
จากการบำนาญเกษียณปีที่แล้วครับ
ค่ะพี่ไข่นุ้ยนะคะและดิฉันค่ะว่าที่ร้อยตรีหญิงวิโรจน์เพชรแก้วรองชุลีบันเทิงได้กล่าวรายงาน
นนท์พันธีภาสท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านนวรัตน์พงษ์ปิ่นเพชรนายอำเภอเมืองชุมพรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันในนามตัวแทนของผู้เข้าร่วมกิจกรรมขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดช่วงเทศกาลสงกรานต์ของชาวจังหวัดชุมพรในวันนี้ ศูนย์ประสานงานขับขี่ปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพรอันประกอบด้วยเทศบาลได้แก่เทศบาลเมืองชุมพรเทศบาลตำบลวังไผ่องค์ดำเนินงานขับขี่ปลอดภัยมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
2565 โดยความร่วมมือจากเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ พ.ศ. 2567 ของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และเพื่อบริการร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามมาตรการทั้ง 5 ด้านได้ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์วันนี้ขึ้น โดยบูรณาการภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องรวม 31 หน่วยงาน โดยการซ้อมแผนเสมือนจริงในวัน
ท่านนายอำเภอเมืองชุมพร ท่านพันตำรวจเอกปัญญา สมศรีครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร เมืองชุมพรครับท่านพันเอกสุริชัยโกศล รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 44 ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดครับท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองชุมพร ท่านผู้นำ ท้องที่ท้องถิ่นร่วม กิจกรรมทุกท่านนะครับวันนี้ท่านวิสาโคศิรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้มอบหมายให้ผมมาเป็นประธาน ในการเปิดกิจกรรมการซ้อมแผนเผชิญการเกิดอุบัติเหตุหมู่ทางถนน ตามโครงการร่วมพัฒนาและเสริมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนโดยชุมชนท้องถิ่นเกิดขึ้นจากความร่วมมือของอปท.นะครับอย่างน้อยก็5แห่งในพื้นที่ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจทางอำเภอทางสาธารณสุขทางโรงพยาบาลมูลที่กู้ 7 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้นะครับก็มีเป้าหมายในการลดอุบัติเหตุทางถนนลงอย่างน้อย
เลยนะคะซ้อมยืนไว้ก่อนนะคะแถวหลังนะคะ
นะครับ FC
เดี๋ยว ค่ะ นะคะประเด็นตำบล สำหรับตำบลขับขี่ปลอดภัยเทศบาลวังไผ่ที่ร่วมกับวันนี้นะคะสำนักงานนะคะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุม
ชนกันหรือว่ามอเตอร์ไซค์ล้มไฟไหม้ ต้องแจ้งเหตุไปก่อนอันดับต่อมาที่สำคัญก็คืออาการของผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นอาการเป็นยังไง ศูนย์สั่งการจะได้สั่งรถให้เหมาะสมไปช่วยอาการก็อย่าง
ในครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด 5 รายนะคะ ก็จะมีสีแดง 2 ราย สีเหลือง 1 ราย สีเขียว 1 ราย แล้วก็สีดำ 1 ราย เราก็จะประสาน กู้ชีพวังไผ่ออกมาหน่วยแรก เนื่องจากว่าที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่หน้าเทศบาลวังไผ่นะคะ แล้วก็หน่วยที่ 2 ก็คือจะเป็นของ
32จากนั้นก็ประเมินดูว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนกี่ราย แยกคัดกรองผู้ได้รับบาดเจ็บ มีสีแดงสีเหลืองสีเขียวครับ แล้วก็ขอกำลังสนับสนุน ในกรณีนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสีแดงพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือในกรณีเคสสีแดง ขอ พยาบาล รถฉุกเฉินในเรื่องระบบเอ็กซ์ ระเบิดแล้วเนาะแล้วก็ ยกเลยอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว บุคลากรที่อยู่ในปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน ทุกระดับจำเป็นต้องมีการฝึก จำเป็นต้องมีการฝึกตัวต้องใส่หลังคอล่าด้วยแอลกอฮอล์ทุกรายนะครับเพื่อป้องกันการได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังเพราะจะมีผลต่อ ตามแผนการช่วยเหลือกรณีที่มีรับบาดเจ็บที่กระสุนออกที่ตรวจจากบาดแผลตรวจที่มี ครับที่ร้านที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็นำส่งที่โรงพยาบาล สีแดงแล้วก็สีดำนะครับ คนที่เดินได้ก็ จะเดินออกไปครับ ส่วนสีดำก็โทรไปแจ้งเสียชีวิตก็โทรไปแจ้งกับสภ.เมืองให้มาชันสูตรที่เกิดเหตุ
มีการบังคับใช้ในเรื่องของหมวกกันน็อกมาตลอดนะครับ
รู้สึกว่าพอน้องปอขึ้นมายืนปุ๊บเนี่ยนะคะพี่น้อง
5 มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ขับเคลื่อนมาตลอดนะครับ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นวาระเร่งด่วน แล้วก็เป็นวาระลำเลียง ปกป้องเพื่อชาตินะหมวกของปภก็จะเป็นหมวกสีส้มๆนะถ้าใครเคยเห็นนะครับ จะมีทั้ง ให้กับหนูๆน้องๆนะครับ เมื่อรู้สึกอาทิตย์ที่แล้วนะทางตำรวจภูธรเมืองชุมพรก็ได้ทำกิจกรรมแจกก่อนจับไปแล้วนะครับ คนที่ได้รับหมวกของราชการ แล้วก็ตลอดไปเนี่ยอยากจะขอให้ทางหนูๆน้องๆที่ได้รับหมวก กันน็อกไปนะสวมใส่ด้วยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เปิดศูนย์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ 11 เมษายนนี้นะครับ เราจะมีการเปิดศูนย์ช่วงเทศกาลนะครับ แล้วก็เราจะมีการบังคับใช้ในเรื่องของหมวกนิรภัยอย่างเข้มข้นนะครับ แล้วก็จะต่อเนื่อง ไปตลอดทั้งปีนะครับ ตอนนี้รับมาถึงแล้ว
ค่ะ ขอบคุณน้องปอค่ะปรบมือให้ด้วยนะคะในขณะนี้ส่งพี่พรต่อเลยพี่พรตอนนี้เหตุการณ์เป็นยังไงแล้วคะ
ในเมื่อเทศบาลวังไผ่มาถึงที่เกิดเหตุนะคะ ก็จะประเมินคนไข้แล้วก็แจ้งทางศูนย์แล้วก็ประเมิน แล้วก็ประสานหน่วยเกี่ยวข้องออกมาทั้งหมด ในเมื่อโรงพยาบาลมาถึงที่เกิดเหตุ ก็จะประเมินคนไข้ต่อจากเทศบาล
เหตุการณ์ของเราวันนี้ค่ะตกลงนี่เป็นสีอะไรกันบ้างคะวันนี้
ตอนนี้มีสีแดง2คนนะคะก็คือคนไข้หนักคนไข้ไม่รู้สึกตัว
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาชนเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะอยู่บนรถยนต์1คน
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่มอเตอร์ไซค์1คนแล้วก็เสียชีวิต1คนที่เกิดเหตุ
อ๋อค่ะ อื
แล้วก็มีสีเหลืองปานกลาง1คน
ม
แล้วก็มีสีเขียวเล็กน้อย1คนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อรายงานแพทย์เสร็จแล้วเนี่ย แพทย์ก็จะ